ในวันนี้อยู่กันในพื้นที่ตำบลดอนคาอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ค่ะซึ่งภัยแล้งได้ส่งผลกระทบกับน้ำอุปโภคบริโภคของประชาชนในพื้นที่นะคะโดยอบต.ดอนคาค่ะจะต้องนำน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติที่เขาตีคีมาส่งไว้ที่บ่อพักน้ำซึ่งเป็นบ่อประปาตรงนี้ค่ะเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนใช้ภายในหมู่ที่สามค่ะ
บ่อพักน้ำประปากว่า สี่สิบ เมตร ยาว หนึ่งร้อย เมตร ลึกประมาณ เจ็ด เมตร ในพื้นที่หมู่ สาม ตำบลดอนคา อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ ในช่วงหลายวันที่ผ่านมา ปริมาณน้ำลดลงอย่างต่อเนื่อง เหลือน้ำสำรองไว้ใช้ไม่เกิน สอง วัน หลังได้รับผลกระทบจากปัญหาภัยแล้ง โดยชาวบ้านยอมรับว่าต้องซื้อน้ำกินเองมาเป็นระยะเวลากว่าสัปดาห์แล้ว ส่วนน้ำประปาที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันเริ่มขาดแคลน เนื่องจากน้ำในบ่อประปาอยู่ในระดับต่ำและไม่มีน้ำฝนตกลงมาเพิ่มอบต.ดอนคาจึงได้มีการประกาศเปิดปิดน้ำเป็นเวลา ชาวบ้านจึงต้องเตรียมอุปกรณ์กักเก็บน้ำไว้ใช้ในแต่ละวัน
น้ำก็ซื้อเขาใช้แล้วก็ ซื้อเขาทุกอย่างเลยว่างั้นฮะ ลำบากมากที่สุดประหยัดก็ไม่ไหวแล้วมันแรงที่สุดนะ
เขาจะปล่อยมาเป็นช่วงเป็นเวลาไง ประมาณถ้าห้าโมงนี่เขาก็จะปล่อย
ทีมข่าวได้ลงพื้นที่สำรวจแหล่งน้ำธรรมชาติบริเวณห้วยบ้านตุ๊กแก่ที่นำมาทำน้ำประปา พบว่าน้ำยังคงอยู่ในระดับต่ำ องค์การบริหารส่วนตำบลดอนคาจึงต้องประสานขอเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่จากจังหวัดกำแพงเพชรมาสูบน้ำจากบ่อเก็บน้ำเขาตีคลีเพื่อลำเลียงไปยังบ่อประปาในหมู่บ้าน ซึ่งมีระยะทางไกลกว่า สอง กิโลเมตร โดยได้ดำเนินการสูบน้ำวันละไม่ต่ำกว่า สิบสอง ชั่วโมงเพื่อสำรองน้ำไว้ใช้นานประมาณ สอง เดือนจนกว่าจะเข้าสู่ฤดูฝน สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนคายอมรับค่ะว่าภัยแล้งในปีนี้หนักกว่าทุกปีที่ผ่านมา หากฝนยังไม่ตกตามฤดูกาล ชาวบ้านในหมู่สามและหมู่เก้าจะไม่มีน้ำประปาใช้
ไม่มีน้ำใช้กัน หมดน้ำน้ำอุปโภคบริโภคไม่พอใช้ครับก็ทางอบต.ก็ ช่วยเหลือ คือขอเครื่องสูบน้ำจาก จังหวัดกำแพงเพชรมาช่วยสูบน้ำให้กับ ชาวบ้านหรือหมู่บ้านตุ๊กแกนะครับ
นี้มันจะสามารถสำรองน้ำใช้ได้นานแค่ไหนอะคะ
ก็คิดว่าประมาณสัก สองเดือนหรือสามเดือนเต็มที่ผมคิดว่างั้นนะ
สำหรับพื้นที่ตำบลดอนคา อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์มีจำนวน สิบเจ็ด หมู่บ้าน โดย สิบสอง หมู่บ้านใช้น้ำประปาส่วนภูมิภาค ที่เหลือใช้น้ำประปาหมู่บ้าน ซึ่งหมู่สามและหมู่เก้ามีประชาชนอาศัยกว่า ห้าร้อย ครัวเรือน ได้รับผลกระทบจากปัญหาภัยแล้งอย่างหนัก แหล่งน้ำที่ใช้ทำน้ำประปาขาดแคลน จึงต้องลำเลียงน้ำจากเขาตีคลีมาใช้เป็นการชั่วคราวเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นในปัจจุบันค่ะ
ปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นได้สร้างความเดือดร้อนและก็ส่งผลกระทบโดยตรงกับชาวบ้านในพื้นที่นะคะซึ่งชาวบ้านเองก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะใช้น้ำอย่างประหยัดเพื่อรอน้ำฝนมาเติมเต็มในช่วงฤดูฝนค่ะคุณผู้ชมคะจังหวัดนครสวรรค์ถือเป็นจังหวัดสุดท้ายของคาราวานภัยแล้งในพื้นที่ภาคเหนือค่ะโดยสัปดาห์หน้าคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามคาราวานภัยแล้งในพื้นที่ภาคอีสานเป็นพื้นที่ต่อไปค่ะช่วงนี้กลับไปทางสถานี